เนาะ ไปกันเลยครับผมนะกับลุงหวางครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ลุงหว่างก็จะตามแมงทับพลูไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ก็จะมาดู
ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ
การทำเกษตร
อ้าวนะครับอันดับแรกไผ่หญ้านะ เอฟ ซี เนาะมุงหลังคาด้วยแบบไผ่หญ้านะ เอฟ ซี
ครับนี่ก็เกษตรพอเพียงนะครับ เอฟ ซี
แผ่นละไม่กี่บาท
ไปดูกันนะครับก็
แพงอยู่ไม่แพงนะฮะ เอฟ ซี เข้ามาเจอ
โอ้นี่ก็เขาเรียกว่าไผ่หญ้านะครับ
อะไรอย่างหลายๆอย่าง
อันนี้ก็เอาไปมุงหลังคาบ้านนะครับ
นี่ ฟ้านะฮะ
หลังคาเทียงนา
เข้ามาเจอโอ้นะครับมีมะละกอด้วยนะครับผม
ครับนี่ก็ตามไปเลยนะครับเอฟ
เป็น นะครับนี่ก็เลี้ยงเป็ดนะครับเนาะ
ซี โอ้นี่ก็ครบทุกอย่างเลยนะครับ
มีครบนะครับ มีเป็ดด้วยนะฮะ
มะละกอก็ลูกดกๆนะครับ
อ่านี่ครับ
ลูกดกๆ
มีเป็ดด้วยนะครับ
เอาเลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ
ก็จะทำหลังคาให้มันด้วยนะครับเพื่อจะป้องกันแสงแดดนะครับเนาะทำไม่ให้แดดร้อนนะครับ
เอฟ ซี อืม
นู่นนะครับเยอะเลยนะฮะ
โอ้นี่ก็ เป็ดก็เยอะมากเลยนะครับเอฟซี
เยอะนะครับต่อไปนะฮะเนาะ
มีพริกด้วยนะครับนี่นะครับ
มีพริกนะครับมาตะเกียบ เกษตรกรพอเพียงนะฮะเนาะ อ่านะครับมีข่า
ครับแล้วก็มีครบ
ตะไคร้ด้วยนะครับนี่เป็นโรงเลี้ยงเป็ดนะฮะเนาะ
ทุกอย่างเลยนะครับ
ฟาร์มเลี้ยงเป็ดนะครับเอฟ
นี่ก็ต้นข่าตะไคร้นะครับ
ซี อ่า มีมะละกอนะครับ
มะละกอนะครับเอฟ ซี กล้วยนะครับนู้น
แต่มะละกอเยอะมากนะครับ
อ่ะไปดูกันนะครับ
ต้นนะครับ
ก็ตามไปดูเลย
นี่นะฮะ มีแข้งนะครับ อ่านะครับนี่
โอ้
นี่นะฮะ
อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับเอฟซี
นี่นะครับ ทางใต้ก็เป็นบ่อน้ำนะฮะ เอฟ ซี
เอา ดูนะครับนี่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ เอฟ ซี
อ่าโรงอะไรต่างๆนะครับเนาะอันนั้นบ่อเลี้ยงปลานะฮะ
เอา อันนี้บ่อเลี้ยงปลา
ใช่
เอา
อ่าบ่อเลี้ยงปลานะฮะ
ดูได้นะ ดูได้นะ
ปลาตัวใหญ่แล้วนะครับอ่า
โอ้นี่ก็มี
เนี่ยครับ
บ้านอยู่ตรงกลางสระด้วยนะครับ เอฟ ซี แปลกไหมครับ เอฟ ซี แปลกไหมนี่ นี่นะครับอันนี้ก็
เลี้ยงไก่
สระนะครับสระเลี้ยงปลานะครับเอฟซี
ฟาร์มเป็ดแล้วก็ฟาร์มไก่นะครับเลย
มีครบเลยนะครับ ในระหว่างมาดู ต่อๆเลยนะครับ เอฟ ซี
เยอะมากนะครับเนาะ ก็วิ่งไปวิ่งมานะครับผมเข้ามามันก็จะกลัวเหมือนกันนะฮะ
อ้าว
อ่าครับไก่เยอะมาก
เลี้ยงครบหมดเลย
อ่านะครับ
เอาหมูมีไหมครับหมู
หมูหมูไม่มีหมูไม่มี
อ๋อหมูไม่มีนะครับเพราะว่า
หมูยังไม่
ไก่เยอะมากนะครับนะฮะ
เออ เพราะว่าหมูต้อง
เพิ่งเริ่มทำ
ต้องใช้ลงทุนเยอะเนาะหมู
นี่เพิ่งเพิ่งสีเฮ็ดเพิ่งสีเฮ็ดได้
ครับเจ้าของฟาร์มเจ้าของ
อ๋อ
สถานที่
ของ
อ่านะครับพอไก่เสร็จแล้วใช่ไหมเราไปดูโซนนี้ครับมีอะไรบ้างนะฮะ เราดูเป็ดแล้วก็ไก่แล้วก็
เข้าไปในเลยครับเอฟซี
อันนี้บ่อเลี้ยงกบนะฮะ นี่นะครับบ่อเลี้ยงกบ F F F นะครับเนาะ
เอากบนี้ตัวใหญ่หรือยัง
ยังยังไม่รู้นะครับผม
ง่ายง่ายง่าย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วเออ
ใหญ่แล้วนะครับ
ง่ายแล้วง่ายแล้ว
โอ
แต่ว่าอยาก้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะอ่ามันก็ดิ้นดิ้นดิ้นไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี
นี่นะครับก็เกษตรพอเพียงนะครับเอฟซี
อ่า เกษตรพอเพียงนะครับ
โอ้ดูนะครับอ้าวตัวใหญ่จังเลยนู่น
ว้า วนะครับตัวใหญ่นะฮะโอ้โหพ่อพันธุ์มานั่นน่ะ
<laughs> เอา
ใช่ไหม
แน่น
ตัวละโลแล้วครับ
โอ้ยจับมาเบิ่งได้
เอฟ ซีนี่ จะจะบ่ได้เนาะ
<laughs> จับไม่ได้
อืมมันลงน้ำ
โอ้มุดไปแล้วนะครับตัวใหญ่มากนะครับ
อันนี้ก็เห็นแล้วนะครับ เอฟ ซี
อืม
ตัวใหญ่มากเลยโอ
ไหนนะ
้
หายไปไหนแล้วนะครับ
เกษตรพอเพียงนะครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหานปลาเมื่อวานเมื่อวาน
นะฮะ อยากเห็นชัดๆ
อืม อันนี้ปลาบ่นี่ บ่อปลา
เออนั่น
อันนี้บอกกบนะเอฟซี
บ่อปลาเข็ง
เนาะกบตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
บ่อปลาเข็ง
กบหลายตัวอยู่ได้ละ
อืม
นี่มันเป็นบ่อปลาดุก
เกษตรพอเพียงนะฮะเนาะ นี่นะครับตัวกบนะฮะเนาะอ่า
มันอันน่ะบะ
พอพันธุ์แม่พันธุ์มันบ่อยู่นี่
นี่นะครับตัวใหญ่มากเลยนะฮะ
แม่นพอพันแม่พันมัน
โอ้โห
พันหัวเขียวพันหัวเขียว
โอ้พันธุ์หัวเขียว
พันหัวเขียวนะครับ
นี่เพิ่งจะได้นี่ละ
เอา เออเอาเอาพันธุ์มาจากไสครับนี่
อืม
พันมาก
นี่นะครับ เอฟ ซี
ซื้อ
ซื้อ
โอ
อ๋อ
มาแล้วก็บาน้นี้
ซื้อแล้วก็
โอ
มันสิมีกบหน้าเฮา
อันนั้นไว้
อื
้
ปน
มอืมอืม
ปนไปพร้อมแม่นบ่
ครับ
บานนี้มันผสม
อ๋อ
โอ้
กันได้
โหตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยนะ
อืมอืม
เอฟ ซี
โอ
อ่า
้
โอ้ตื่นเต้นเลยครับผม
นี่นะครับ
อ่า
เอา ไปแล้ว
ดูนะครับ
อืมตัวใหญ่นะครับเอฟซี
ตัวใหญ่นะฮะ
อยู่ทางเตอจุ่มนี่แล้วนี่มันกัน
นี่ฮะ
อืม
อ่า
มันสน
ก็แอบๆนะครับเพราะว่ากลัวคนเหมือนกันนะฮะ
มันจ้า
อืมนู่นนะครับ เอฟซี
ใช่นะครับ
อันยามกลางเย็นนั่นนี่มันสีหลักหลีอยู่นำเตออันนี้แล้วนี่
เออ
ใช่นะครับ
นำ
นี่นะฮะ
โอ้
โอ
ตัวใหญ่จัง้เลยครับ <laughs> นู่นนู่นนะครับดู
ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลย เอฟ ซี โอ้ ตัวเท่าเรือนี่
ฮะ
ตัวเท่าเรือ
มีได้ขายช่วงนี้มีได้ขาย
อ่า
อันเก็บไว้แล้วได้นี่
โอ้
คือ
อ่า
เอาเว้นค่า
คือเอาเวียนเอ็ดพัน
โอ
อ่า
้
ตามปกติเขา
นี่นะเอฟซี
ติด
ก็ขาย
เออคันคันคันแล้วผมอยากได้พันธุ์มันเนอะ
ลอง จะได้กะมีได้ยะ
มัน
กันเที่ยวมาเรื่อยๆ
มันมีได้ดอกมัน
เที่ยวมา
โอ้
อืม
เที่ยวมาบ่อยๆนะลุงหวางนะ
<laughs> เออ
ช่วงช่วงฝน
อยากได้นะ
อืมอืมช่วงฝนเนาะ
ต้นฝนนะมันกาน่าอยู่
ต้นฝน
อืม
เท่ากับ
อืม
นะครับ
เลี้ยงเอา
โอ้ก็อยากจะเอาไปเลี้ยงดูนี่
อืมตัว
อืม
แบบนี้นี่อ๋ออืม
ใหญ่มากเลยเนาะ พันมานะฮะ
อันนี้เป็นกบเลี้ยง
ตัวใหญ่
อืม
ง่ายพร้อม
อืม
เลี้ยงง่ายก็
กบเลี้ยงง่ายด้วยนะ เอฟ ซีเนาะ
ก็อย่างอื่นนี่
ช่วงนี้ไม่ได้ขายนะครับเอาไว้เป็นพันนะ
โอ้บ่
เอฟซีเนาะ
เป็น ขนาดปลาดุกนี่ว่าเลี้ยงง่ายยังบ่สู้นี่เด้
ขายไก่ขายเป็ดนะครับ ขายแน่นอนนะฮะ
อืม
ต่อไปก็คือ
ขายเป็ด ยังขายปลา
ปลานะครับบ่อเลี้ยงปลาใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลา
แม่นอันนี้ปลาอันนี้นะปลาเข็งอันนี้นะ
อันนี้ปลาเข็งไงนี่
อันนี้ปลาหมอนะฮะ
โอ้นี่เลี้ยงปลาเข็ง
ไอ้คือปลาดุก
เขาเรียกว่าปลา
ตรงนี้ตรงนี้เลี้ยงปลาเข็งนะครับเอฟ
ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนะฮะ
ซี
ปลาหมอปลาหมอ
เอฟซี บ่อใหญ่เลยนะครับผ้ม
โอ
อ่านะฮะ
แม่ อะไรนี่
อันนี้ใบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใบแหนบ่
ไฟจอกไฟจอก
ใบจอกแหนนะฮะ
ผักจ
จอก
อ๋อ
จอกน้อยแต่มันมันมาอยู่แนวนี้แล้วมัน
ผักจอก โอ้สวยงามนะครับเนี่ย
มันมีได้ มันมีได้แนวรบกวนเนาะมันเลยงาม
ลุงหว่างคิดว่าเป็นสวนผัก <chuckles> ครับ อันนี้ก็บ่อปลานะครับ เอฟซี
ได้บ่อปลาเข็งหรือปลา
อืม
อืม
หมอนะ เอฟ ซี
บ่อปลาเข็งนะครับ
กันว่าพื้นมันมันมีงามมันน่ะเป็นจอกน้อยนั่นน่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็น
อันนี้ อันนี้มันมันไม่ได้แนวแขวน
ดอกเล็กๆนะครับเนาะ
อืมๆ โอ้เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับ
ไม่ได้แนว
เอฟซี
ธรรมชาติเลยก็มี
นี่นะครับ
กล้วยนะครับเนาะกล้วยอะไรบ้างครับเนี่ย
มี
มันเป็นกล้วยหอมกล้วย
กล้วยหอม
อ
ส้ม
ผสมกันืไปนะฮะนะ
ม
อืม
กล้วยน้ำว้ามี นี่
นั่นนั่นได้อยู่แต่มันมีทันได้เป็นมากเป็นด้วย
โอ้กล้วยน้ำว้าก็มีนะครับ กล้วยหอมกล้วยไข่นะครับ
กล้วยนะฮะมันสูงกะลืมลืมนึง
อือ ๆ ๆ ๆ
ตัดมีทันได้
แต่ว่าจะขอซื้อกบแกสักหน่อยแล้วก็ไปป่น
มีทันพร้อม
<chuckles> โอ๊ย จะเอาไปเลี้ยงนั่นแหละ
<laughs>
เออ จะเอาไปเลี้ยง เดี๋ยวจะไปเพาะพันธุ์อีก
อ่า
ซื้อสัก หนึ่ง คู่
อืม
เออ ตัวผู้กับตัว ตัว ตัวเมีตัวเมีย
เพิ่งมากินอาหารเหล้าอันนี้นะ
นี่นะครับ อันนี้คือบ่อ
อันนี้ปลาดุกอันนี้นะ
ปลาดุกนะฮะเป็นโซนโซนไปนะครับ อันนั้นคือบ่อกบบ่อปลาหมอนะครับ ก็บ่อปลาดุกนะครับเนาะ
อืม
พี่พี่มาพี่พี่พี่ถ่ายว่าพี่เรื่อยพี่
เออๆ อา ๆ ๆ
มันมันสิได้วิวงาม
แม่น
เออ ยืนนี่ถ่ายมาพูดวิวงาม
โอ้ จริง ๆ ครับ วิวงามมากเลยนะครับ
เออวิวมันสวยดีเด้
อืมๆ
ก็จะอยู่ใต้น้ำนะครับสามารถ
ครับนี่ก็โอ้ลเดี๋ยวลุงหว่างก็จะเรียนรู้เอาแบบนี้นะครับเอฟ
มันเพราะว่ามันกินอาหารไปเรียบร้อยนะครับตัวเล็กอยู่นะ
ซี
อืม
เป็นว่า
นี่ จะทำแบบนี้แล้วก็จะปลูกกล้วย ปลูกอะไรไว้แบบนี้ครับก็เป็น
อืม มัน
ก็เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงมันว่า
ร่มเป็น นั่นแหละ เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เอฟซี
ได้ประมาณจักอาทิตย์นึงละ
คือว่าง่ายๆเฮาก็เฮาก็บ่ได้ซื้อนะบ่ได้เสีย
อืม แม่น
ประมาณสักเดือน
เงินเนาะ
ครับ
สองเดือน
แนวอยู่แนวกินเฮา
อ๋อ ครับ
เฮากินเฮาเลี้ยงเฮากินอยู่นี่
โตแน่นอนนะครับ
ๆแม่น แต่ว่าคัน คันเป็นเงินมาคือเก็บอย่างเดียวของกินบ่ได้ซื้อ
เก็บอย่างเดียว นอกจากเฮาอยากอาหารอื่นที่เฮาบ่บ่มีอยู่นี่
<chuckles> อ๋อ ครับ อืม
ปลาดุกนะฮะ
คันเราบ่มีอยู่นี่ก็คือเก้งคือกวางเนาะ
เฮาจัง แม่น
เออ
เฮาก็ซื้อ
อือฮึ
ผลัดเปลี่ยนอาหารอื่นมากินแหน่
ครับ
บาดนี้เฮาก็
อ๋อ เป็ดไก่ก็มีครบเนาะเออ
คาบใหม่เฮาก็ แม่น
เป็ดไก่ก็มีครบแล้ว เหลือแต่เก้งกวางครับ <chuckles> เราต้องซื้อกินครับ
แม่นอันนั้นมันอยู่ทางบ้านมันเลี้ยงบ่ได้ดอก
อือฮึ เออครับอ๋อ
อันนี้ต้นอะไรครับนี่ กระท้อนวะ
อัน
ฮะ อันนี้
ต้นต้นนั้นมันเป็นต้นมะเงาะดิน่ะ
ต้นเงาะนะครับ
อ๋อ
อ่า
ต้นเงาะ
ต้นเงาะ
แม่น
อ๋อ ต้นเงาะก็มีนะครับ เอฟ ซี
อันนี้คือเอามาทดลองเบิ่งซื่อๆดอกว่าดินอยู่บ้านนี่มันมันสิปลูกแนวมื้อนี้ได้บ่
อ๋อ
ดูหัวมันกัน
นะ
อ๋อ
นะ เอฟ ซี
เพราะว่าแถวบ้านมันสิปลูกอันนี้บ่
ครับ อ๋อ
โอ้โหนะ
ค่อยได้
ครับ
ครับเดี๋ยวเราดูออกไปข้างนอก
คันคันเป็นพื้นนี้ต้องเอาผ้ายางเปล่าครับปูไว้
ไป
งั้นพื้นที่เราเลี้ยง
เฮา เฮาเลี้ยงนี่บ่
เออ
พื้นที่จั่งใดก็ได้เบิด
อืม
อ๋อ
ขอแต่เฮาเฮ็ดบ่อ
ครับๆอ๋อ
เฮ็ดบ่อเฮาเอาผ้ายางมาลงมาคลุมไว้เอาน้ำลง
โอ้ เอา เอาน้ำลงแล้ว บ่ได้ปล่อยน้ำเสียออกบ่ หรือแนวใด
ก็ปล่อยเฮาเวลาเฮามันได้กินแหน่ก็มาเฮาก็ดึงน้ำออกจั่งเอาน้ำใหม่เพิ่ม
อ๋อ อ๋อ แล้วแล้วทำท้อออกไปอยู่บ่
เฮา
หรือ หรือแนวใด
บ่บ่บ่ได้ทำคือนี่นี่เฮาเอาตัวนี้
อ๋อ เอาตัวนี้ดูด
เอาตัวนี้ดูดออก
อ๋อ ครับ นี่นะครับ วิธีการทำบ่อปลานะครับ
คือคือ
อืม
มันมันดินมันเรียบเนาะ
ครับครับ
คันเป็นดินโน่นดินสูงแน่นี่
โอ้ มันจะง่ายกว่านี้เนาะ
เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดท่อบัดนี้ปล่อยเลย
โอ้ ครับครับ โอ้นี่นะครับ
อันนั้นง่ายคือ
มาเรียนรู้นะครับ
คืออันนี้มันมันเป็นที่เรียบเนาะ
อืม อันนี้เป็นเกษตรตัวจริงนะครับ
บาดนี้
แบบนี้เนี่ยครับ
เกษตรพอเพียงนะครับเนาะ
นี่
<chuckles>
แม่นก็เพิ่งสิเริ่มเริ่มนี่แหละเริ่ม
อา โอ้
อีกจักสองปีนี่คันมีน้ำเจาะน้ำได้นี่
อืม
มันสิอุดมสมบูรณ์ไปเบิดโลดบาดนี้
อา
ครับ
นะครับ
อัน อันนี้เริ่มทำได้กี่ปีแล้วครับนี่
ได้นี่ปีที่สองเขานี่
อ๋อ
ปีที่สองนะครับ
นะครับ ขนาดปีที่สองนะครับ เอฟ ซี นี่ดูเลยนะครับ ยังขนาดนี้นะครับ
นี่มันคือคือมันเตรียมบ่อมันก็บ่ทันสำเร็จเลย
เตรียมบ่อแล้ว
อืม
นี่นี่ที่แรกก็สิว่าสิเฮ็ดบ่อกุ้งตัวนี้
ค่อยๆเตรียมไปเลยนะ อันนี้คือจะ
อ๋อ
บ้านนี้เอาเอาเอากุ้งกุ้งฝอยบ้านเฮานี่มาทดลองเบิ่ง
ทำบ่อกุ้งนะสิ อา
อืม
บ้านนี้น้ำร้อยแห้งบ้านนี้คนมันไปเฮ็ดงานแบบใหม่เรื่อยๆ
ครับ
ครับ
นะ
อืม
ครับ
บ้านนี้เพื่อสิง้อมาเบิ่งนกเอาไปกินเบิด
โอ้
อ๋อ กุ้งนะครับ
<chuckles>
สำหรับ อ่า
<laughs>
เป็นอาหารของนกเลยนะ
โอ้
เลย
ครับเนาะ
คันเฮ็ดบ่อกุ้งเฮาเฮาต้องเฮ็ด
อา
ใกล้คน
อืม อ่ะ ไปดูไก่
อะฮะ ไป ไปดูไก่นะครับ
ไป ครับ วันนี้ก็เกษตรพอเพียงนะครับโอ้
อา
อันนี้มันไกลคนอยู่มัน
ดีมากเลยนะครับ
อานะครับ
นกลอยกิน
อืม
นะครับ
นกกระย่างขาวเนาะ
เพราะว่าให้
มันมา
นก
อาหารไก่นะครับไก่เยอะมากเลย
หยังก็ มัน
โอ้
นะครับ
กินเบิดได้ปลาโอ้กุ้ง
ครับครับ
แต่ว่าผมสนใจ
ฝอยเฮานี่มันมัก
โอ้
หัวมันนะหัวมันสำปะหลัง
ดูกบนะครับ
กับปลาซิวปลาน้อยเฮานี่
ครับ อืม โอ้ ไก่ก็เยอะเลยนะครับ อยากจะกิน
นั่น
เออ
ทายเลยบาด
โอ้ หัวมันก็เยอะ
นี่มะม่วงกันเพิ่งสิเริ่มเป็นดกแล้ว
โอ้
อันนี้
เด้นี่
เป็นแล้วนะครับนี่เป็นแล้ว
มะม่วงอะไรครับเนี่ย
อืม
เป็นมะแล้วครับเป็น
อกล่อง
ยกร่อง
มะเป็นผลแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ
โชคอนันต์
อืมโชคกันนั่น
โอ้
อา
ครับ นี่ก็มะม่วงโชคอนันต์นะครับเอฟซี
บ้านเฮาว่ามาพ่วงอกล่องนี่
อืม มะม่วงอ่องหลองครับ ครับนี่ก็ลุงหว่างก็มาเที่ยวมาชมดูเกษตรพอเพียงนะครับ
เยอะมาก
เอฟ ซี
ทั้งวางไข่อะไรต่างๆนะครับ
นี่นะครับ ก็เลี้ยงครบหมดเลยนะครับ
มาต้อย
มีทั้งเป็ดทั้งไก่
ได้น้ำอยู่นี่
แล้วก็พืชผักนะครับ
อ่า
น้ำมีเพียง
นี่นะครับในอนาคตนะครับเนาะ
พืชผักผลไม้นะครับมีครบหมดนะครับ
ก็สามารถนะครับเข้ามาแวะ
อืม
ยกชมนะครับเนาะ เข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ไก่และเป็ดนะครับเนาะ ปลาก็สองกับสาม อ่า สองสามเดือนค่อยว่ากันกบเนี่ยก็พักไว้ก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าจะ อ่า เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
เออ ครับ
อ่า
นั่นแหละ เพราะว่าลุงหว่างถามแล้วว่า อ่า ยัง ยังไม่ได้ปล่อย
ยังไม่ได้ปล่อยนะครับที่ปล่อยก็คือ
เออ ยังไม่ได้ปล่อยก็เลี้ยงไว้ก่อน
ไก่กับเป็ดนะครับ
เออ
แม่นบ่
อืมแม่นกับปลา
อ่านะฮะ
อืมโอ้
ปลาก็ไป
กับปลา
ขายให้ สองชุดแล้ว
อ่าปลาก็ป้ลาหมอครับก็ปล่อย
โอ
ปลาดุก
เหมือนกันขายเหมือนกัน
ปลา
ปลาดุกนี่สองชุดแล้ว
โอ
อ่า
นี่ชุด้ที่สามลงลง
ครับ ๆ ขายเป็นโลบ่
ขายเป็นโล
ขายเป็นโลไหม
โล โล โล
ขายตามบ้านเฮานี่เราบ่ทันเอาออกสู่ตลาดเลย
โอ้ ครับ ๆอ๋อ
อืม
คือซ้ำบ้านเฮานี่ก็พอดีกินน่ะนะ
ครับ ๆอืม
มันบ่ทันออกขยายออกทางอื่น
เออ เพิ่ง เพิ่งจะเริ่มเนาะ
อ่า
เพิ่งสิเริ่ม
เออ เพิ่งจะเริ่มครับ
คือเดี๋ยวนี้มันมันยังเป็นการทดสอบแต่ละ
การทดลอง
อ๋อ
บ่อแต่ละหยังอยู่แต่ละอย่างจั่งซี้ล่ะนี่
การทดลองใช้อยู่นะการทดลองทำนะ
ครับ ๆ
ยกตัวอย่างคือไก่เฮานี่
อืม
ไก่เฮาก็เอามาเลี้ยงเบิ่งว่าเออมันมันสิผ่านร้อนผ่านหนาวอิหยังบ่น่ะนะ
อ่า
อ๋อ
อ่า
คือมันก็ผ่านมาแล้วล่ะชุดมื้อนี้ผ่านมาแล้ว
ครับๆอือ ๆๆ ผ่านมาแล้วเนาะ
โอเคนะครับอันนี้จะเอ็ดบอร์ดเลย
อืมครับ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นบ่อปลาธรรมดาเฮานี่ล่ะ
อ๋อจะเลี้ยงบ่อ
อืม
ปลาบ้านเฮานี่ล่ะ
ปลาเหมือนกันนะครับเนาะ
ตรงนั้นล่ะ ตรงเขียว ๆตรงโน้นล่ะ
เลี้ยง เหมือนกันใช่ไหม
แม่นแม่นทางนั้นมันก็ตัวนั้นมันก็เลี้ยงปลา
เลี้ยงแล้วเนาะ
ก็จะเตรียมไว้แล้ว
เด้
อ๋อ
นะฮะเนาะ
เลี้ยงปลาแต่ว่าน้ำมันแห้งน้ำบ่พอ
อ๋อ
แห้งนะฮะ
คือบัดนี้ต้องเจาะน้ำได้จังจังสิเฮ็ดเริ่มใหม่ตัวนี้
ครับๆอืม
คือกันไม่รู้เนาะ ปลาแยงเลยนะ
คือกัน อันตะหันมันเป็นเป็ดน้อยนี่
อืม
ตะกี้มันเป็น
อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวระหว่างเดินมัน
บ่อกบเด้ตะหัน
อ๋อแล้วก็
อืม มีครบหมดเลยนะครับเอฟซี
ที่แรกนะครับอ่าผ้าสีเขียวนะครับ
อืม
คือ
ครับ อันนี้ก็ขาดน้ำเฉยๆ
เป็ด เล็กตัวเล็กนะครับอ่าก็ที่แรกนะคือเป็นบ่อ
นะครับน้ำไม่พอเท่าไรนะครับ ครับแล้วก็เป็นกอหน่อ
นะฮะเนาะ
เออบ่
ไม้นะครับเอฟซี
ก็เปลี่ยนเป็นบ่อ
ฮึ
บ่กบบ่เขียดล่ะอยู่
อ่าเปลี่ยนเป็น
อืมอันนี้หน่อ หน่อไม้หยังครับนี่
ครับ
หน่อไม้ไร่บ่
หน่อไม้ไผ่น้อยไรไม้อันนี้เฮานี่ล่ะ
โอ
ก็จะมีจอมปลวก
้
ไม้พื้นบ้านเพิ่น
ด้วยนะ
โอ้ หน่อ หน่อไม้ไร่เนาะ
นั่นตัวนั้นไม้ไร่ตัวนั้น
ครับ ๆโอ้
เพิ่งสิเอามาลงมันสิผ่านแล้งให้บ่ซั้นเดะ
เออ ครับยาม
คือ
ยามแล้งก็
คือน้ำมันบ่พอเนาะน้ำมันบ่พอใช้
ครับ ๆโอ้ นั่นแหละ
โอเค
ก็เลยลงลง
อืม
นะครับ
ลงต้นละอย่างสองสองต้นสามต้นไปจั่งซี้
เกษตรกรพอเพียงนะฮะ การทดลองใช้อยู่นะครับ
อ๋อครับ มันยังดูแลทั่วถึงแน่เนาะ เพราะว่าน้ำมันน้อย
เริ่มแรกอยู่นะ
แม่น
เออ
ฮะเนาะเรา
อันนี้มันมันเป็นแบบเฮาเฮ็ดเกษตรเริ่มแรกเริ่ม
รอดูประมาณ สักสองสามเดือนนะครับ ถึงจะพร้อมนะฮะ
อ๋อ
เริ่มแรกแรกซื่อๆที่แรกน่ะทดลองอยู่หั้น
ครับ
มันสิมีอยู่หั้นกับมานี่เนาะ
อืม อืม
บัดนี้ตัวนี้เพิ่งสิพื้อซื้อพื้นที่นำเพิ่นได้
อ๋อ
ก็เลยขยายออกมาทางพี้
ครับ ๆอือ
บัดนี้ก็รอเจาะน้ำได้จั่งสิเฮ็ดมันจั่งสิเต็มบัดนี้
ๆ แม่น คันมีน้ำนะอุดมสมบูรณ์เลย
แม่นมันมันก็ดินมันก็สิชุ่มตลอดมันก็
นะ
เออ ครับ
เราปลูกหยังมันก็
เออ
มันก็สิได้ผลไปพร้อม
ครับ เพราะว่ามันมีน้ำดูดนะ
อันนี้อันนี้รอดแหน่บ่รอดแหน่นี่ก็คือจั่งซี้ล่ะต้นมะเขือจั่งซี้แหล้วนี่
เออ เออ
เดี๋ยวเบิ่งมันสิผ่านเดือนสี่เดือนห้าให้บ่ซั้นเดะ
<coughs> เออ ครับ ๆ นั่นแหละ
อ่าครับ
คือ คือเดี๋ยวนี้มันยังเฮ็ดเป็นตามธรรมชาติมันอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อ ครับๆอืม
คือคือน้ำมันบ่พอเพียง
ครับ
น้ำประปาเดี๋ยวนี้ก็น้ำใช้น้ำหมู่บ้านเรานี่เดะ
เออ โอ้ ใช้น้ำหมู่บ้านเรานี่เนาะ นี่เนาะ
แม่น
ยังบ่แม่นน้ำบาดาล ยังบ่
บ่บ่ทันเจาะนี่นี่สิเริ่มเดือนสี่เข้ามานี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
จั่งสิหาบ่อนเจาะ
อืม ๆ เจาะในนี้เลยนี่ <chuckles>
คันเจาะได้นี่ก็โอเคเลยบัดนี้
เออ ครับ นั่นแหละ
แบบผลไม้นี่ก็สิให้มันครบ
ครับ ๆ
อย่างละต้นสองต้นลงไปนำกันนี่ล่ะ
อืม ครับ ดีแล้วดีแล้ว
เออเพราะว่าชีวิต้
โอ
เรามันเฒ่ามาลูกเขาก็ไปหาเงินหาคำเนาะ
ครับๆอืม
เขาบ่ได้อยู่นำเราเดะ
แม่น
ใช่
บัดนี้ <chuckles>
บัดนี้เรามาก็เฒ่าไปหน้าบ่แม่น <laughs> ไปหน้าเนาะ
ครับ
เออมันก็ต้องได้หากินแถวนี้ล่ะมันเถาะ
อือ ครับ ต้องหาไกล ๆ เนาะ ต้องเอาไว้ตอนเรามีแรงนี้
แม่น
อันนี้
แม่น เฒ่ามานี่เราก็สิได้กิน
เออ ครับ แม่น
เอ่อ อย่างขี้ร้ายก็ย้อนเบ็ดล่ะไป
อ๋อ โอ้ <chuckles> ครับ
เออมันเฒ่าเดะลงก็ลงยากแม่นบ่ล่ะ
ครับ นั่นแหละ อืม แม่น ๆ โอ้วาง
เราก็ย้อนเบ็ดย้อนหยังไป
อืม นี่ก็วางแผนได้ดีมากเลยนะครับ
เป็นไก่เป็นหยังกันให้ลูกให้
ไปด้วยนะครับ
อืม
หลานเขามาจับให้คันจับบ่ได้ก็
ครับผม
เออ ครับ
มันก็ต้องเฮ็ดไปจั่งซั้น
อืม ครับ ครับนี่ก็
ก็อาศัยลูกหลานไปนำ
อืม วางแผนครอบครัวดีมากเลยนะครับ เอฟ ซี
เราก็เฮ็ด
นี่
เฮ็ดไปเพราะว่ามัน
ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับ
คนซุมื้อนี้มัน
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ
เงินหาคำหาธุรกิจ
ครับ นี่ก็เข้ามาดูเกษตรพอเพียงนะครับ
ก็คือยกตัวอย่างจั่งซี้ล่ะนี่ คือหลานเฮ็ดเดี๋ยวนี้ล่ะ
สวัสดีครับ